น้ำขุ่นๆเองนะครับนี่เอามารดเงาะนี่ครับเอามารดต้นเงาะต้นทุเรียนต้นกล้วยต้นมังคุดละมุดลำไยบ้างกันเถอะครับนี่สวัสดีครับ KCTV ครับคนทุนน้อยน้อยครับทำเกษตรครับวิดีโอนี้ครับเราจะไปเยี่ยมชมสวนเงาะนะครับ ที่บ้านโคกลำดวนอำเภอศรีขอรภูมิตำบลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับอันนี้เป็นทางไปสวนเงาะเขานะครับเนี่ยมีแต่ต้นโยคากับทุ่งนาครับ แล้วเงาะมันจะอยู่ยังไงครับครับ
เออ
ขายต้นพันธุ์ไม่ได้ขายอย่างเดียวแต่แนะนำวิธีปลูกด้วยครับท่านใดที่สนใจนะครับโทรมาที่เบอร์เมื่อสักครู่นี้ครับ0เท่าไหร่นะว่า0
ใช่
0 061ครับนี่เจ้าของเขาครับเจ้าของ 0611245880 ครับโทรติดต่อนะครับสวนนี้ตั้งอยู่ที่บ้านโคกลำดวน ตำบลอะไรนะปะตำบ
ตำบลหนองเหล็ก
ลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านใดที่อยากซื้อพันไม้ พร้อมวิธีแนะนำวิธีปลูกเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับดูครับนี่มีแต่ทุ่งนาครับ แล้วต้นเงาะจะอยู่ยังไงครับเนี่ยเราไปดูกันครับ
ของปลูกแบบนี้ ต้อง ปลูกขนุนอยู่บนเนินใช่ไหมปลูกของอยู่บนเนินแต่ในเวลาเราใส่ปุ๋ยให้น้ำ
ครับ
พวกปุ๋ยกับน้ำมันจะไหลลงทิ้งเปล่าโดยที่ไม่ได้อะไรเลย
อืม ครับ
เราก็จะต้องปลูกพวกมะพร้าวหมากเอาไว้รอรับปุ๋ยจากตรงนั้นอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้ปุ๋ยเราไหลลงดินไปโดยที่ไม่มีประโยชน์
อ๋อ มันจะได้ใช้ปุ๋ยสองต่อเนาะ
อย่างนี้ ใช่
ปลูกไว้ข้างบน
ใช่
แล้วก็ให้ปุ๋ยไหลลงมาก็ปลูกรอรับข้างล่างนี้
ไหลลงมามาเจอหมากมาเจอมะพร้าว
อืม เว
แบบนี้
ลาให้ปุ๋ยเราให้ปุ๋ยข้างบนใช่ไหมครับ
ย่าก็ปุ๋ยข้างบนแล้วให้น้ำ ทีนี้เวลาฝนตก หรือว่ามีน้ำไหลลงมา มันก็ไหลลงมาใส่หมากใส่มะพร้าวมันก็โตไปด้วยกัน
อืม
ถ้าเกิดขนุนหมดอายุเราก็ยังได้พืชตรงนี้
ครับ
เอามาเสริมแทนได้
พาเดินดูสวนหน่อยครับไป เดินสักรอบหนึ่ง ต้นอะไรทำอะไรมันครับนี่อย่างนี้
อ๋ออันนี้เป็นต้นฝรั่งกิมจู
ครับ
กิมจู เพราะว่าแต่ก่อนมันปลูกพื้นที่มันแค่นี้ต้นผลไม้ยังเล็กอยู่ ทีนี้มันก็มีลูกแต่เก็บขายไปก็เยอะ พอเวลาพวกเงาะพวกขนุน ล่มมาเข้าหากัน อันนี้ก็ต้องตัด พอตัดปุ๊บเพื่อไม่ให้เสียเปล่าเราก็เอามาตอนขาย
อืม อ๋อนี่ตอนขายได้อีกเนาะ
อ่ะตอนขายต้นละ80
อ๋อ
บาท
อืม
มีลูกในเน้น
อืมแต่ที่จะตัดทิ้งก็ตอนขายต้นละ 80
ถ้าตอนขายต้นละ 80บาท
ไอ้ต้นขนุนนี้เอาไว้ทำอะไรครับนี่เยอะแยะนี่
อันนี้เอาไว้ต่อตา
ต่อตาแบบไหนแบบไหนเนาะครับไปดูนะครับเรามาดูครับดูต่อตา
ต่อตา นี่ต่อตาแบบนี้อ่ะ
อ๋อครับ
แบบนั้นเลย เห็นไหม
ต่อตาแล้วขายต้นละ
ต้นละ80 บาทจ้ะ
80 บาทเหมือนกันเนาะ
จ้ะ
อืม อันนี้ มีต้นหลายชนิดอันนี้ต้นอะไรครับเนี่ยนี่ต้นอะไรครับนี่ต้นอะไรครับ
อันนี้ต้นเงาะ
โอ้ต้นเงาะด้วย
อันนี้ต้นเงาะอันนี้เราทดลองตอนดู
ทดลอง อ๋อทดลองตอนเงาะใช่ไหมครับ
ตอนเงาะดูว่าเขาจะออกรากไหมแต่ถ้าไม่ออกรากก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าออกรากก็คือ เราก็ได้ผลอีกอย่างหนึ่ง
รู้ว่ามันไม่ได้ครับดี
ค่ะ อันนี้ก็ต้นกล้าไม้ที่เอามาขาย
ทดลอง อ๋อขายต้นกล้าไม้พวกนี้อันนี้ก็ต้นเงาะต้นฝรั่งแล้วครับเนาะ
ต้นเงาะต้นฝรั่งต้นลำไย
แล้วก็ขนุนอู้นี่ขนุนใหญ่มากเลยโอ้ บลุ่มเลยครับ กิโลละกี่บาทครับ
ตอนนี้โลละ 8 บาทจ้ะ
ขายยังไง อ๋อขนุนโลละ8
อันนี้
บาท
มีพันทุเรียน
พันทุเรียนด้วยเนาะ
หมอนทอง จ้ะขายด้วยจ้ะ
ขายด้วย
อันนี้ก็
ถ้าอยากได้นี่ก็โทรได้ไหมครับเอาไปส่งไหมครับหรือว่าแบบไหนครับ
แต่ว่าถ้าเอา
หรือว่ามาซื้อที่สวนครับ
มาซื้อที่สวนเลยค่ะ
มาซื้อที่สวนเลยเนาะครับเนาะ
อันนี้ เงาะ
อันนี้ต้นเงาะ
อันนี้เงาะประมาณ2 ปี นี่ 2 ปีค่ะ
เงาะ 2 ปีครับ
แต่อันนู้นต้นใหญ่หน่อยเพราะว่า6 ปีแล้วมีผลแล้ว มีผลแล้ว
โอ้อันนี้มีผลแล้วเนาะอันนี้กี่ปีแล้วครับเงาะนี้
อันนี้6 ปีแล้วค่ะ
เงาะ6 ปีปลูกริมสระเองนะครับนี่ก็สระแล้วก็ริมสระ
จ้าสะอินสะ
แล้วก็ใส่สปริงเกอร์รถเองครับนี่นะ
จ้า
โอ้ฝั่งนี้ก็เป็นขนุนครับนี่ฝั่งขนุน ฝั่งนี้เป็นเงาะครับโอ้โหนี่แค่คันสระนะครับนี่คือคันสระ
จ้าคันสะ
แล้วก็ขนุน
เราก็ใช้ประโยชน์ได้
ขนุนนี่ขายเป็นลูกใช่ไหมครับ
เป็นโลค่ะ
เป็นโลลูก
ช่วงนี้ช่วงผลไม้ออกเยอะพวกช่วงทุเรียนเยอะทุเรียนออกมาแล้วก็ช่วงเงาะเขาก็มาประชันกัน
ครับ
ก็เลยเหลือราคาถูกแค่โลละ8 บาทส่งโลละ8
อ๋อ
บาทแต่ถ้า ออกที่ไม่มีผลไม้หน้าเงาะหน้าทุเรียนก็15 บาท
โอ้ย8 บาทนะครับช่วงนี้ขนุน8 บาทนะครับโลละ8 บาทเนาะโลไอ้ลูกหนึ่งน่าจะประมาณ20 โลได้ไหมครับนี่นะ
ลูกหนึ่ง20 กว่ากิโล 23
20 กว่ากิโลก็ประมาณ100 กว่าบาท
500 กว่า แต่ถ้าเราไปแกะขายเราก็ได้200 กว่า
ครับในนี้นี่ก็เป็นต้นเงาะเนาะครับนี่นั่นก็ต้นเงาะ
อันนี้ก็ตอนกิ่ง
อันนี้ก็เป็นขนุน
นี่ต้นเงาะที่ หมดผลแล้ว
โอ้เดี๋ยวอันนี้ก็ตอนกิ่งนะครับเนี่ยนี่ก็ตอนกิ่งไง
ตอดติดตากิ่ง
อันนี้ตอนนะครับเนาะตอนหรือติดตา
เสียบกิ่ง
อ๋ออันนี้เสียบกิ่งนะครับนี่เสียบกิ่งเคล็ดลับดีๆอย่างนี้ครับมีที่สวนเสมียนนี่แหละครับ
เสมียนพอเพียง ของลุงเสมียน
ของลุงเสมียนครับ อันนี้ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับที่เดินอยู่นี่คือผู้อยู่เบื้องหลัง <laughs> ความสำเร็จทั้งหมดครับมีผลไม้กินทั้งปีเลยนะครับมีฝรั่งนี่ฝรั่งกิมจูนะป้าเนาะ
จ้ากิมจูกับแป้นสีทอง
อ๋อ ไม่น่าเชื่อว่าภาคอีสานปลูกได้ครับ แต่เกิดแล้วครับเกิดขึ้นแล้วครับอันนี้ก็เป็นขนุนนะครับนี่ขนุนรอบสระหมดเลย
ถนนจุดตรงนี้แหละค่ะ
ครับนี่ขนุน
ก็จะมี
พื้นที่ที่ปลูกนี่น่าจะประมาณกี่ไร่ครับอะ
พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ 8-9 ไร่แต่จะเป็นสระน้ำสักประมาณ2
8-9 เลยเนาะ
ไร่มั้ง
โอ้เนี่ยเมียนบัตร <laughs> นี่กี่เมียนใดเจริญนะเนี่ยเมียนเนี่ยอันนี้ฝั่งนู้นก็เป็นสระไม่ต้องไปแล้วครับไกล
นู่นเนาะ
นะครับไปทางนี้แหละใกล้ครับเดินไป
เอาไปดู
ครับนี้ ผมก็จะไม่ถามอะไรมากครับแล้วแต่ป้าเขาจะอธิบายให้ฟังระวังนะครับ
ป้าก็ไม่ค่อยจะเก่งพูดไม่ค่อยเก่งนะ
<laughs> ป้าเขารู้ครับแต่ว่าเขาพูดไม่เก่งครับว่างั้น อันนี้ก็เป็นสระน้ำครับสระน้ำปลูกอันนี้ก็เป็นข่าคือปรากฏว่าในสวนนี้ปลูกพืชที่ ไม่น่าจะปลูกได้แต่ปลูกครับอันนี้เป็นต้น อะไร
ทุเรียน
ต้นทุเรียนครับแล้วก็มีมะเขือด้วยครับป้าก็พาชมสวนมีกล้วยด้วยครับ
ทุเรียน
แล้วก็มีทุเรียนโอ้ต้นทุเรียนกี่ปีแล้วครับบ้านนี้
มีกล้วย 3 ปีค่ะ
3ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ครับเป็นท่อก็มีระบบน้ำนะป้าเนาะ
จ้ะ ระบบน้ำสปริงเกอร์
น้ำ ใช้ปั๊มกี่ตัวครับเนี่ย
อ๋อมีเครื่องสูบน้ำ3 ตัวค่ะ
โอ้3ตัว
ประมาณ2 ตัวเนาะตัวนี้2 ตัวค่ะ นี่ทุเรียน
โอ้ขุดสระอย่างลึกเลย
โอ้ยไม่ต้นน้ำก็ไม่ค่อยพออันนี้
ครับ
ลำไยค่ะ
โอ้มีต้นลำไยด้วยอู้นี่ครับต้นลำไย
อันนั้นลองกอง
มีลองกองอีก
ลองกอง
<laughs> ปลูกทุกอย่างเลยทั้งลองกองทั้งลำไย
ค่ะลองกอง
นี่ แล้วก็เป็นกล้วยครับป้าเขาพาเดินชมครับ
อันนี้ นี่ปีหน้าจะมีลูกเงาะรุ่นนี้จะมีลูกละตัวนี้
อันนี้ก็ต้นเงาะใช่ไหมครับแต่เป็นรุ่นหลังจากต้นพวกนั้นเนาะ
จ้ะ รุ่นหลังจากเมื่อกี้อันนี้3 ปี
3 ปีต้นประมาณนี้เนาะ
3 ปีอันนี้ลำไย
ลำไยครับต้นนี้ต้นลำไย
นี่โซนลำไย
นี่ก็ลำไยอีก
ลำไยกับเงาะเริ่มมีลูก
โอ้นี่ไงครับมีลูกแล้วเนาะ
ค่ะนู่นอันนู้นมีลูกดกจน
นี่ โอ้นี่มีต้นมะพร้าวครับนี่ต้นมะพร้าวด้วยปลูกทุกอย่างเลยครับอันนี้ก็มีท่อน้ำ
อันนี้ส้มโออันนี้ทองดี
ส้มโอทองดีเหรอครับ โอ้นี่ต้นเล็กๆลูกเยอะแยะเลย
อันนี้ก็ ค่ะ
แกะกินได้ไหมครับนี่แกะดูได้ไหม
แกะได้แต่ว่ามันยังไม่เข้าเดือนมั้งลองดูดิ
ลองแกะดูนะ
จ้ะ
ขออนุญาตนะครับ <laughs> ขออนุญาตครับขออนุญาตครับแกะดูนะครับ เราจะแกะดูครับตรึงครับแกะดูลำไยครับลำไยลูกเล็ก
กำลังจะเข้าเนื้อแล้ว
ๆนี่นะลำไยลูกเล็กๆมันลูกเล็กครับมันยังไม่โต <laughs> ผมก็แกะของป้าก่อน
เนี่ย ลำไยเนี่ยก็เก็บไปชุดหนึ่งแล้วอันนี้เขา ที่จะออก อันนี้เป็นมะม่วง
นี่ครับลำไยลูกเยอะเลย โอ้มะม่วงอะไรครับเนี่ยลูกดกอีกแล้ว
3 ฤดู
โอ้ดกมากเลย ดูว่าเต็มเลย
อันนี้ อันนี้เป็นมะม่วง โชคอนันต์จ้ะ
โชคนั่นอันนี้กินดิบหรือกินสุกครับอะ
กินสุกก็อร่อยกินดิบก็อร่อย
ต้นเล็กๆเองเนาะแต่ออกผลอ่ะ แน่นอนมากครับ
อันนู้นก็
อันนี้เป็นเงินหมดเลยนะครับเนี่ยเอาไปขาย
อันนี้ต้นมะไฟนะยังไม่มีลูกนะ
อ๋อเอานี่มาไฟเอานี่ปลูกแสดงว่าปลูกหลายๆพืชหลายๆชนิดรวมๆกันครับเนาะ
จ้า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 
แต่มันก็อยู่ด้วยกันได้
นี่ก็นี่แหละก็ปลูก เนี่ยปลูกแบบที่เรา อยากปลูกอ่ะ
<laughs> พูดง่ายๆอยู่ครับอันนี้ต้นอะไรเนี่ยป้า
น่ะมะไฟค่ะ
มะไฟ มะไฟเนาะ โอ้นี่ทางลึกครับระวังนะป้าด้วย แต่คงไม่เป็นไรหรอกคงน่าจะห่วงผมนี่แหละ <laughs> นี่ป้าก็เดินทุกวัน
แต่มันก็ลำบากเหมือนกัน
นี่ครับ โอ้อันนี้ล่ะครับต้นอะไรเนี่ย
มะไฟเหมือนกันจ้ะนี่
อ๋อนี่ก็มะไฟครับ
กลุ่มมะไฟ กลุ่มมะไฟก็อยู่อย่างนี้
อันนี้ก็มะไฟอันนี้ก็มะพร้าวเนาะป้าเนาะ
มะพร้าวมะไฟก็ปลูกมะพร้าว
ครับ นี่ก็ระบบสปริงเกอร์นะครับ สังเกตนะครับว่ารอบๆสวนเนี่ยจะเป็นทุ่งนานะครับทุ่งนาโล่งไปหมดเลยครับโล่งเขาทำนากันหมดเลยครับ
อันนี้มังคุดจ้ะ
โอ้เรามาดู นะครับ
อันนี้ต้นมังคุด
อ๋อต้นมังคุดนะครับ มังคุดก็ปลูกได้อีกเนาะ
จ้ะ
โอ้แน่นอนอันนี้ก็เป็นพืชสวนครัว
พวกสวนครัวพวกพริกพวกมะเขือพวง
ถั่ว อันนี้ก็เป็นมังคุดเนาะ
จ้ะ อันนี้เราก็ พัน เพาะพันธุ์กล้วยหอมกำแพงแต่ว่าเพิ่งจะเอามาไอ้ที่เพาะไว้มันหมดแล้วขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้วขายดีมาก
ขายดีมากไม่ทัน
คือ ทำขายไม่ทันเลย
จ้ะทำขายไม่ทันอันนี้เขากำลังแตกยอด
ครับ
อันนี้เป็นทุ
ไม่ใช่ตายใช่ไหมครับโทษ
ไม่ตายค่ะกำลังยอด
<laughs> อ๋ออันนี้เป็นต้น
เห็นไหม กำลังผัดใบเขาผัดใบเขาผัดใบอันนี
ทุเรียน ผมก็เห็นแห้งๆเนาะ
้ทุเรียนอะไร
หมอนทอง
ชะนี
อ๋อชะนีบ่
จ้าชะนีเห็นไหมเขากำลังแตกยอดเนี่ยแตกี่
อ๋อน คือแตกยอดนะครับเนาะอ๋อ
จ้านี่ยอดใหม่ๆค่ะ
โอ้นี่แตกยอดนะครับ
กำลังผัดใบ
ผมก็ ไม่ค่อยมีความรู้ก็
ผัด
<laughs> เห็นใบมัน
ใบ
กำลังผลัดใบนะครับ
จ้า
อันนี้ต้นกล้วยนี้คือทำขายไม่ทันนะครับ
จ้าขายไม่ทันเลย
อันนี้เพิ่งน่าจะเพิ่งเอาใส่ถุงแล้วป่ะเนาะ
จ้า
ครับโอ้นี่คือสวน อีกสวนหนึ่งที่น่าสนใจครับท่านใดที่อยากจะได้ พันธุ์พืชมาซื้อที่สวนนะป้าเนาะ
จ้า
มี
สวนลุงเสมียน
อะไรขายบ้างครับมีอะไรขายบ้าง
ก็มีพันธุ์ขนุนพันธุ์ทุเรียน
มีพันธุ์ ขนุนพันธุ์อะไรครับ
พันธุ์ทองประเสริฐ
ขนุนพันธุ์ทองประเสริฐขายต้นละ80 บาท
ต้นละ 80 บาท แล้วก็มี เงาะ
มีเงาะด้วย
ต้นละ 120 บาทเงาะโรงเรียนแล้วก็มีลำไยต้นละ100
เงาะ
บาท
ครับ
แล้วก็ มีมังคุดมีก็หลายๆอย่างอะค่ะต้องมาดูด้วยตัวเอง <laughs>
ครับให้มาดูด้วยตัวเอง มีเบอร์โทรติดต่อไหมครับป้าถ้าสนใจอยากซื้อหรือว่า อยากขอความรู้มีเบอร์ติดต่อไหมเอ่ย
มี
นี่นะครับเบอร์ติดต่อนะครับ 0 โอ้เบอร์อยู่หลังโทรศัพท์ครับ
อืม
0611245880 นะครับ
ค่ะ
ท่านใดที่อยากจะได้พันธุ์พืช หรืออยากจะชมสวนนะป้าเนาะอยากได้พันธุ์พืช
ใช่
อยากชมสวน แล้วก็ป้าก็แนะนำวิธีปลูกได้ไหม
เดี๋ยวต้องให้แนะนำด้วยค่ะแนะนำวิธีปลูก
อ๋อ แนะนำวิธีปลูกด้วย
เพราะว่าลุงแกไม่อยู่วันนี้ ลุงแกเป็นคน สอนปลูก
ครับ
แนะนำให้ทุกอย่างทั้งเรื่องดินเรื่อง ผสมดินก่อนปลูก
ครับ
เออ
ขายต้นพันธุ์ไม่ได้ขายอย่างเดียวแต่แนะนำวิธีปลูกด้วยครับท่านใดที่สนใจนะครับ
ใช่
โทรมาที่เบอร์เมื่อสักครู่นี้ครับ0เท่าไหร่นะว่า0 0 061ครับนี่เจ้าของเขาครับเจ้าของ 0611245880 ครับโทรติดต่อนะครับสวนนี้ตั้งอยู่ที่บ้านโคกลำดวน ตำบลอะไรนะป้าตำบลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ตำบลหนองเหล็ก
ท่านใดที่อยากซื้อพันไม้ พร้อมวิธีแนะนำวิธีปลูกเนาะ
จ้ะ
โทรมาได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับพามาชมสวน KCTV คนทุนน้อยน้อยครับทำเกษตรครับพามาดูสวน ป้า
คุณลุงเสมียน
สวนคุณลุงเสมียนครับ
เสมียนพอเพียง
เสมียนพอเพียง
เออสวนเขา
โทรมาได้นะครับท่านใดที่อยากซื้อพันไม้ครับวันนี้พาชมสวนครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ